ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
ตอนนี้นะคะเราเดินทางนะคะตามเศษกระดาษที่อยู่ในบล็อกใหญ่ๆค่ะหลายๆสิบบล็อกมาถึงที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปดูขั้นตอนของการแปรรูปเศษกระดาษนะคะ ต้องเข้าไปคุยกับท่านผู้อำนวยการของที่นี่กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยได้ติดตามกระดาษที่เขาเรียกว่าเป็นเศษกระดาษนะคะมาจากด้านนอกเข้ามาที่บริษัทนี้อะค่ะแต่ไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผลิตเศษกระดาษสักประมาณเท่าไหร่คะ
กำลังผลิตที่เราพูดเนี่ยคือประมาณ
ค่ะ
600,000 ตันต่อปี ซึ่งในจำนวนเศษกระดาษประมาณ 150,000 ตันคือเศษกระดาษที่เรารับซื้อภายในประเทศ
ค่ะ
และอีก 400,000 กว่าตันเนี่ยคือเศษกระดาษที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ
ทำไมปริมาณการนำเข้าเศษกระดาษกับเศษกระดาษในประเทศมันต่างกันเยอะนักล่ะคะ
การรวบรวมกลับเข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้ปริมาณที่ไม่มากเพราะประชาชนเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่มีค่าก็ทิ้งออกไปนะครับ แทนที่จะรวบรวมกลับมา
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่นำมาขายได้จากเศษกระดาษที่ เขาทิ้งกันเนี่ยนะครับถ้าเรารวบรวมแล้วรับมาซื้อมาที่โรงงานแล้วเราสามารถจะแปรรูปได้ก็มูลค่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก3
ค่ะ ค่ะ
เท่า
เมื่อเราได้เศษกระดาษเหล่านี้มาแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรให้กลายเป็นกระดาษได้อีกครั้งหนึ่ง
รับพวกวัตถุดิบเข้ามาเช่นพวกเศษกระดาษ แล้วเราคงจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากระดาษที่เข้ามาเนี่ย ลักษณะไหนที่ใช้ได้ ลักษณะไหนที่ ใช้ไม่ได้ต้องคัดแยกออกไป ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการผลิต
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะรู้นะคะว่าเศษกระดาษจะกลับมาเป็นกระดาษที่มีคุณค่าได้อย่างไรนะคะต้องไปที่ลานวัตถุดิบค่ะ ตั้งแต่เข้าโรงงานมานะคะเป็นสิบสิบโรงงานเนี่ยโรงงานเนี่ยชุดเนี้ยเด็ดสุดเลยค่ะถ้ามีไม้กวาดสักนิดนึงนะคะใช่เลยค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยตาเถนสวัสดีครับ
บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
บริเวณส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ใช้กองเก็บเศษกระดาษเก่านะครับ ซึ่งจะมีปริมาณอยู่ประมาณ 20,000 ตันนะครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเราเอาไปใช้ผลิตกระดาษ จะใช้เวลาเพียง
ค่ะ
45 วัน ของที่อยู่บริเวณสต็อกตรงนี้ก็จะหายไปทั้งหมดเลย
ทำไมมันถึงได้หมดได้รวดเร็วขนาดนั้นล่ะคะ
เนื่องจากในกระบวนการผลิตกระดาษของเราครับ ก็จะมีการใช้เศษวัสดุเก่ามาใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างมากบางเกรดเนี่ยเราผลิตใช้
ค่ะ
เป็นรีไซเคิลเป็นเศษเก่าตัวนี้ 100%
ปริมาณเศษกระดาษแบบเยอะมากขนาดนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนของการแปรรูปเศษกระดาษเนี่ยมันเริ่มจากอะไรบ้างคะ
นะครับเศษกระดาษที่ส่งเข้ามาที่โรงงานเนี่ยเริ่มต้นก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพก่อนหลังจากผ่านขั้นตอนของการตรวจวัดคุณภาพแล้วเนี่ยถึงค่อยไปสู่กระบวนการทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
ตรงไหนคะพี่
ตรงนู้นครับ
ที่มีรถเยอะๆเหรอคะ
รถเยอะๆเลยครับ
เมื่อกระดาษเดินทางเข้ามาที่ลานวัตถุดิบ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบคุณภาพกระดาษ โดยใช้เครื่องมือวัดแล้วก็ปักธงสีแดงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ วิธีการในการตรวจสอบเราทำยังไงบ้าง
หลังจากที่เอามัดทุกมัดมาลงบริเวณนี้แล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในการตรวจวัดใช้เครื่องมือในการตรวจวัดพิเศษนะครับซึ่งสามารถวัดความชื้นได้ค่อนข้างแม่นยำมาทำการวัดเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
report ว่าความชื้นวัดได้เท่าไหร่
เจ้าเครื่องนี้นะคะ มันคล้ายๆกับที่ฉาบปูนนะคะ เครื่องอะไรคะพี่
เครื่องวัดความชื้นครับจะใช้หลักการของสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับและตัวนี้เนี่ยเขาสามารถวัดความชื้นของเศษกระดาษลึกลงไปได้ถึง30
ค่ะ
เซน
พอเอาเครื่องวัดความชื้นเนี่ยทาบลงไปในเศษกระดาษแล้วตัวเลขขึ้นมา 12% 12% หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงความชื้นที่อยู่ในเศษกระดาษเลยเรากำหนดไว้ว่าเศษกระดาษ ในประเทศเนี่ยจะมีความชื้นต้องไม่เกิน 14%
ต้องไม่เกิน 14% วัดง่ายนะคะ
ง่ายครับแต่เครื่องนี้ 200,000 บาท
200,000 <laughs> ตัวเนี้ยซื้อรถมือสองได้คันหนึ่งอะค่ะ การวัดความชื้นหรือว่าการได้ค่าความชื้นของเศษกระดาษมันส่งผลอะไรต่อตัวของวัตถุดิบเหรอคะ
ค่าความชื้นก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อขายนะครับเพราะว่าเราซื้อเศษกระดาษเราก็อยากได้เศษกระดาษ
ค่ะ ค่ะ
ความชื้นที่สูงเกินก็คือเราได้น้ำถ้าความชื้นมันสูงเกินไปเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์ในการพิจารณาเพื่อตัดราคาแล้วก็ส่งคืนด้วย
พี่คะอย่างพี่ที่เขาทำหน้าที่ปักธงเนี่ยเขาปักเพื่ออะไรคะ
ตรงนี้ก็คือเป็นมัดที่จะต้องถูกสุ่มไปเพื่อกระจายมัดเศษกระดาษแล้วก็ คัดแยกหาสิ่งแปลกปลอม
นี่คือการวัดความชื้น แต่ถ้าธงนี้ไปปักอยู่ที่เบลของใครของอันไหนคือจะต้องเอาอันนั้นไป
ทุ่มให้แตกกระจาย
ทุ่มให้แตกเหรอคะ หลังจากเศษกระดาษอัดก้อนถูกโยนจนแตกกระจายแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาคัดแยกสิ่งปลอมปน เช่นนิตยสาร พลาสติก แล้วก็โลหะออก จากนั้นก็ลำเลียงเศษกระดาษขึ้นสายพานเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาด ซึ่งวิธีการก็คล้ายกับเครื่องปั่นผลไม้นี่แหละค่ะ ก็คือเมื่อเศษกระดาษไหลลงถังตีเยื่อขนาดใหญ่ ผสมกับน้ำถังนี้จะทำหน้าที่ตีเยื่อ ซึ่งจะมีใบกวนกระจายเศษกระดาษชิ้นใหญ่ๆ ให้กลายเป็นเยื่อชิ้นเล็กๆ โดยในถังตีเยื่อก็จะมีเครื่องเกี่ยวสิ่งปลอมปนออกอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ จากขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะได้น้ำเยื่อซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำกระดาษ ซึ่งน้ำเยื่อก็จะไหลตามท่อเข้าถังพักขนาดใหญ่ แล้วก็รอส่งน้ำเยื่อเข้าสู่กระบวนการขึ้นรูปกระดาษที่ห้องนี้ค่ะ พี่คะอย่างบริเวณตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่นี่เราเรียกรวมว่าเป็นอาคารผลิตเยื่อเศษกระดาษนะครับก็หน้าที่หลักๆก็คือทำความสะอาดเศษกระดาษที่เราใช้ในการทำเป็นวัตถุดิบที่เราเห็นว่ามันเป็นเศษกระดาษชิ้นใหญ่ๆนะครับหลังจากที่มันมาผ่านกระบวนการตีเยื่อแล้วเนี่ยมันจะแปลงสภาพเป็นเยื่อชิ้นเล็กๆ
ค่ะ ค่ะ เราจะไม่เรียกว่าเศษกระดาษแล้วใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าเยื่อ
ไม่เรียกแล้วครับ เราจะแปลงเป็นน้ำเยื่อแล้วหลังจากที่กระบวนการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะส่งไปเก็บไว้ยังถังพักซึ่งถังพักตรงนี้เนี่ยก็จะรอไว้สำหรับลูกค้าของทางหน่วยงานผมก็คือทางผู้ผลิตกระดาษจะนำไปใช้นะครับซึ่งจะมีปั๊มคอยปั๊มแล้วก็ส่งไปยังกระบวนการผลิตกระดาษต่อไป
ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะ จากเยื่อสะอาดนะคะที่บรรจุลงในถังขนาดใหญ่ก็เดินทางผ่านท่อเข้ามาที่ห้องนี้ค่ะ ส่วนการผลิตตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าส่วนของการผลิตอะไรคะเนี่ย
อ๋อในส่วนนี้เราจะทำหน้าที่ในการผลิตกระดาษครับ
ค่ะ ที่เราผลิตกระดาษอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันมีประเภทบอกไหมคะว่ากระดาษที่เราผลิตเนี่ยเป็นกระดาษประเภทไหนคะ
ในส่วนของกระดาษที่เราผลิตตรงนี้จะเป็นกระดาษรีไซเคิลที่ใช้สำหรับการนำไปทำ เป็นพวกกล่องบรรจุภัณฑ์ครับนะฮะ
เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์
ครับก็เนื่องจากวัตถุประสงค์ของกล่องที่เรานำมาใช้นี่คือเพื่อป้องกันสินค้าไม่ให้เกิดความเสียหายในระหว่างการ เก็บไว้ในคลังสินค้าที่ตั้งซ้อนกันหรือว่าการขนส่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกระดาษที่จะมาทำกล่องนี้ได้ก็คือต้องมีกระดาษต้องมีความแข็งแรง
ค่ะ อืม
พอที่จะป้องกันไม่ให้การกระทบกระเทือนจากภายนอกเข้าไปทำร้ายให้สินค้าเสียหาย
ค่ะ แล้ววิธีการที่เราจะทำให้กระดาษกลายเป็นกระดาษที่แข็งแรงเราทำยังไงอะคะ
ในส่วนนี้เราจะมีการ เลือกมีการตั้งแต่เริ่มของการบดเยื่อนะครับ
ค่ะ นั่นก็คือการนำเยื่อสะอาดมาผสมตามสูตร จากนั้นก็ส่งไปยังเครื่องขึ้นแผ่นกระดาษ จนได้กระดาษเป็นสีน้ำตาลเปียกๆ จากนั้นก็รีดน้ำออกแล้วก็อบด้วยลูกอบหลายสิบลูกจนแห้ง ก่อนขัดผิวกระดาษให้นวลน่าใช้ แล้วก็เข้าม้วนกลายเป็นกระดาษสีน้ำตาลแสนสวยม้วนเบ้อเริ่ม ม้วนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยผลิตได้เนี่ยมันมีน้ำหนักสักเท่าไหร่คะ
ในที่นี่เนี่ยเราผลิตได้ม้วนใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 20 ตันต่อม้วนนะครับ 20 ตันก็คือ 20,000 กิโล
20 ตัน 20,000 กิโลกรัม
ครับ
ซึ่งวันวันหนึ่งที่นี่ผลิตกระดาษม้วนยักษ์ๆถึง 400 ถึง 500 ตันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาสุ่มตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพ อย่างนี้ถ้าอยากจะไปดูว่าวิธีการตรวจสอบคุณสมบัติของกระดาษหัวใจของมันเลยคือตรวจสอบความแข็งแรงของกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเขาตรวจสอบกันอย่างไรเนี่ยขอเข้าไปดูในห้องนั้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้ววิธีการตรวจสอบคุณภาพของกระดาษเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างคะ
ในการตรวจสอบคุณภาพนะครับม้วนกระดาษที่ผลิตได้ม้วนใหญ่ๆคุณภาพหลักที่เราทดสอบก็คือในเรื่องของน้ำหนักมาตรฐานคุณภาพในเรื่องของความแข็งแรง
อืม อืม อืม
คุณภาพเรื่องของความสวยงามเรื่องของเฉดสี
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของคุณภาพเรื่องของความเรียบของกระดาษซึ่งจะมีผลเรื่องของการพิมพ์ครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการตรวจสอบคุณภาพของกระดาษมากมายหลายขั้นตอนขนาดนี้เราทำไปเพื่ออะไรอะคะ
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นหัวใจของเรื่องของการประกันคุณภาพสินค้าให้กับลูกค้านะครับเราต้องควบคุมสินค้าที่ผลิตได้ทุกม้วนก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าเนี่ยต้องได้คุณภาพตามที่เรากำหนดไว้อย่างสม่ำเสมอซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดขายของสินค้าของเราด้วย
ค่ะ อืม บอกได้ไหมคะว่าปริมาณวัตถุดิบที่เป็นกระดาษที่คลังสินค้าที่เนี่ยเท่าไหร่คะ
ที่นี่มีทั้งหมด 13,000 ตันครับ ถ้าคิดเป็นจำนวนม้วนก็ประมาณ
อืม
12,000 ม้วนนะครับ
ถ้าอย่างนี้เราบอกได้ไหมคะว่าอย่าง วันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องส่งกระดาษเหล่านี้ออกไปขายเนี่ย ต่อวันเนี่ยมันสักมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ต่อวันเฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 3,000 ตัน พูดง่ายๆว่าไปเหนือใต้ออกตกทั่วประเทศไทย ก็ยังไม่พอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ออกไปต่างประเทศด้วย
โอ้โฮ
ทั้งเอเชียยุโรป
ค่ะ
อเมริกา
อืม
ไปอยู่ตอนนี้ฮะ
อยากให้พี่ภัยแนะนำได้ไหมคะว่าถ้าจะติดตามวัตถุดิบที่เป็นกระดาษม้วนๆเหล่านี้เนี่ยเดินทางไปที่โรงงานเนี่ยจะติดตามได้ที่ไหน
เอาจุดใกล้ๆเลยนะฮะก็อยู่ในกลุ่มกระดาษของเรานี่แหละชื่อว่าสยามบรรจุภัณฑ์ราชบุรี
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากจะรู้นะคะว่าปลายทางของกระดาษหรือบางทีอาจจะไม่ใช่ปลายทางของกระดาษก็ได้ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นการแปรรูปอย่างหนึ่งของกระดาษนะคะจะไปจบที่ตรงไหนจะแปรรูปเป็นกล่องอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตามไปที่ราชบุรีค่ะไปดูโรงงานกล่องกระดาษกันค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ